สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต้องบอกว่าครั้งนี้เรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ะและหนึ่งเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่ได้นอนนะคะตั้งแต่ค่ำคืนของวันศุกร์ต่อเนื่องมาจนถึงวันเสาร์นั่นก็คือเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะช้างในปางช้างของคุณเล็กแสงเดือนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็เรียกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีน้องช้างล้มไปสองเชือกหรือว่าเสียชีวิตไปสองเชือกนั่นก็คือฟ้าใสแล้วก็พลอยทองนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปแล้วก็ความสูญเสียในครั้งนี้เหตุการณ์ในครั้งนี้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะต้องบอกว่าวันอาทิตย์วันนี้ค่ะทุกคนคะก็คือมันมีกระแสในเรื่องของการโจมตีวิธีการเลี้ยงช้างของคุณเล็กแสงเดือนเหมือนกันมันมีหลากหลายมุมมองที่เกิดขึ้นวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองของสองคนด้วยกันค่ะเป็นมุมมองของทางหมอแล้วก็มุมมองของบก.ลายจุดที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องดีๆ Recap
เริ่มต้นที่ประเด็นของสัตวแพทย์นะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวหลังจากน้ำท่วมเชียงใหม่ค่ะซึ่งทางหมอมามีนะคะก็คือทีมสัตวแพทย์หมอช้างเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ระบุข้อความว่าขอเกริ่นนำก่อนว่าปางช้างในส่วนของแม่แตงเนี่ยมีกว่า ยี่สิบ ปางที่อยู่บนถนนเส้นเดียวกันพื้นที่เดียวกันและได้รับผลกระทบกันทั้งหมดมีตั้งแต่ปางช้างที่มีช้างหลัก สองถึงสาม เชือกไปจนถึง หนึ่งร้อย เชือกคละกันไปแต่ปางช้างที่ได้รับความสนใจทั้งการช่วยเหลือทางด้านของการเงินอย่างมากล้นและความช่วยเหลือจากสื่อหลักกลับเป็นแค่ปางเดียวค่ะมีการแจ้งเตือนเรื่องน้ำท่วมมาแล้วล่วงหน้าทำให้แต่ละปางเนี่ยมีการเตรียมการตั้งรับย้ายช้างขึ้นที่สูงทำให้ไม่เกิดอันตรายซึ่งข้อนี้ต้องยกให้พี่ควานช้างและเจ้าของที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับช้างฝึกให้ช้างเข้าใจในการจับบังคับสามารถขี่จูงช้างได้อย่างปลอดภัยทั้งคนและช้างเมื่อสามารถสื่อสารกันได้เข้าใจก็สามารถพาไปไหนก็ได้อย่างอิสระรวมกับการใช้โซ่ล่ามไว้ในบริเวณที่ปลอดภัยซึ่งก็สามารถปรับความยาวสั้นของโซ่ได้ไม่ต้องพึ่งกรงหรือว่าคอกเมื่อเกิดวิกฤตชาวช้างทุกคนค่ะช่วยเหลือกันดีมากๆทั้งพี่ควานช้างพี่เจ้าของช้างหมอช้างรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องอยากจะช่วยช้างทุกเชือกให้ออกมาอย่างปลอดภัยแต่ต้องบอกว่าการเข้าไปช่วยเหลือช้างแต่ละตัวที่ประสบภัยมีข้อจำกัดทางด้านของความปลอดภัยทั้งต่อคนที่เข้าไปช่วยและช้างที่รอความช่วยเหลือยกตัวอย่างข้อจำกัดค่ะช้างที่เติบโตมากับแนวคิดที่ว่าห้ามใช้อุปกรณ์อะไรจับแตะสัมผัสออกคำสั่งทำให้เมื่อช้างเขาเห็นเชือกขอโซ่ก็จะตั้งป้อมใส่คนที่เข้ามาแล้วว่าจะอันตรายก็จะมีการตั้งท่าเตรียมสู้กลับซึ่งถ้าช้างเอาจริงเนี่ยก็คือเจ็บหนักแน่ๆค่ะควานช้างที่ได้รับมอบหมายให้จัดหญ้าและทำความสะอาดคอกช้างโดยไม่สามารถขี่ฝึกฝนให้ช้างเคยชินกับน้ำเสียงและคำสั่งพื้นฐานได้เลยไม่สามารถควบคุมให้ช้างเดินตามหรือพาไปผูกมัดที่ปลอดภัยได้ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะพี่ๆควานช้างเนี่ยก็เรียกว่ามีความชำนาญในการควบคุมช้าง ก็ระดมคนกันเข้าไปช่วยเหลือช้างเหล่านั้นที่ติดอยู่ในคอก เพราะเกินกำลังที่คนในปางเองจะสามารถช่วยกันพาออกมาได้ ด้วยข้อจำกัดข้างต้นที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และการที่จะเข้าไปหาช้างในจุดที่น้ำท่วมสูง ถ้าเกิดว่าเกิดอันตรายเนี่ยตัวคนที่เข้าไปช่วยเองถ้าหลบไม่ทันก็มีโอกาสบาดเจ็บหนักจากช้าง ยังไม่รวมกับการต้องฝ่าน้ำที่สูงแล้วก็เชี่ยวเข้าไปด้วย แม้ว่าปัญหาอุทกภัยค่ะจะไม่ได้มีต้นเหตุมาจากวิถีของการเลี้ยงช้างก็จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่าวิธีการเลี้ยงช้างดั้งเดิมของคนไทยทำให้เกิดบอนดิ้งระหว่างคนแล้วก็ช้าง จนสามารถอพยพช้างส่วนใหญ่ให้พ้นภัยได้เกือบทั้งหมด แต่กลับกันค่ะการเลี้ยงช้างอีกวิถีทำให้เกิดข้อจำกัดมากมายขึ้น ซึ่งถ้าวิธีการเลี้ยงช้างไม่ได้สุดโต่งมากขนาดนี้ คนที่มีแนวคิดนี้ไม่ไปว่าการเลี้ยงช้างดั้งเดิม จนเสียเสียหายหายลามไปถึงต่างประเทศแอนตี้การเลี้ยงช้างแบบดั้งเดิมจนเลือกแบนและไม่เที่ยว มันก็น่าจะเป็นภาพที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้อย่างดี การออกมาพูดในเรื่องนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เสพข่าวได้มองหลายๆด้าน ถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น หรือให้เกิดการพูดคุยกันก็ดีกว่ารอจนทุกอย่างคลี่คลายแล้วทุกคนแยกย้ายแล้วก็จบ ทุกๆคนรักช้างเหมือนกันทั้งนั้นถ้าเราช่วยกันตั้งแต่ยามสงบสุขก็อาจจะไม่ถึงยามทุกข์แบบนี้ก็ได้ ส่งกำลังใจต่อเนื่องให้ทีมหน้างานทุกท่านนะคะ นี่คือมุมมองทางด้านของหมอมามีที่ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ มาดูอีกหนึ่งมุมมองค่ะทุกคนคะ เป็นมุมมองของทางบออกอลายจุดที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะสำหรับคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบออกอลายจุดค่ะจากมูลนิธิกระจกเงานะคะก็ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะทุกคนคะโดยระบุข้อความว่าผมไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พี่เล็กแสงเดือนชัยเลิศทำเป็นวิธีการดูแลสัตว์ที่สุดโต่งอย่างที่บางคนพูดถึง ในทางกลับกันผมกลับมองว่าหากจะมีใครสักคนหนึ่งที่แปลงความเชื่อเรื่องความเข้าใจชีวิตของสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงไปสู่การปฏิบัติได้ดีที่สุดคนหนึ่ง เธอคือคนคนนั้น หลายสิบปีมาแล้วที่มีบทสนทนาตอบโต้กันระหว่างแนวทางคนเลี้ยงช้างแบบบังคับควบคุมกันด้วยตอขอเหล็กเกี่ยวหูและโซ่ที่ล่ามช้างกับการสื่อสารกันระหว่างมนุษย์กับช้างในแบบที่เคารพกันและกันเพื่อเป็นเพื่อนร่วมโลกไม่ใช่แบบเจ้าชีวิตและอีกฝ่ายเป็นทาสแรงงานไปจนตาย พี่เล็กแสงเดือนเป็นคนไทยที่คนไทยจำนวนมากไม่รู้จักแต่เธอเป็นบุคคลระดับโลกในเรื่องการคุ้มครองสิทธิของสัตว์ ถ้าคนไทยรู้จักสตีฟเออร์วิน เล็กแสงเดือนก็คือคนคนนั้นที่เป็นคนไทย ความพยายามที่จะปกป้องชีวิตของสัตว์ป่าหรือสัตว์ต่างๆของเธอไปไกลเกินกว่าการเลี้ยงสัตว์ในกระแสหลักไปหลายปีแสง และนี่ไม่ใช่ความเพ้อเจ้อ เพราะความคิดของเธอทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องการจัดการช้างป่าในศรีลังกาและอีกหลายประเทศประสบความสำเร็จจากการจัดการปัญหาความขัดแย้งระหว่างช้างป่ากับมนุษย์ ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงปัญหาช้างไทย แต่สิ่งนี้ประสบความสำเร็จในต่างประเทศแล้วอย่างน่าอัศจรรย์ จนทำให้การท่องเที่ยวซึ่งเป็น จี ดี พี หลักของศรีลังกาผูกกับการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับช้างป่า แต่สำหรับแนวคิดการจัดการช้างในไทยนั้นเป็นวิธีการแบบโบราณที่ใช้อำนาจควบคุมช้างใช้งานช้างจนตายคางานมานักต่อนักต่อกรณีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่แม่แตงและมีเสียงตำหนิวิธีการจัดการของปางช้างของพี่เล็กแสงเดือนพวกคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเธอดูแลช้างนับร้อยตัวเป็นช้างแก่บาดเจ็บและพิการมีหมูควายหมาแมวอีกเกือบหมื่นชีวิตเขาอพยพกันมาก่อนหน้านี้เมื่อมีสัญญาณแต่ด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาลของจำนวนสัตว์ทำให้การจัดการได้ไม่หมดและเกิดการสูญเสียนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะตำหนิกันแต่เป็นเรื่องของการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในยามนี้นี่คือส่วนหนึ่งของมุมมองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงช้างก็ตามแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการมองถึงในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของสัตว์ต่างๆไม่ใช่เฉพาะแค่ช้างเท่านั้นแต่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้น่าจะนำมาซึ่งมาตรการหรือว่าวิธีการดูแลเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้อีกในอนาคตก็ได้ค่ะ
เรื่องดีๆ Recap
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของ ThaiNews นะคะ